สวัสดีครับพบกับรายการไร้สาระกับครูแว่นนะครับ มากันในวันอังคารของสัปดาห์นี้นะอากาศเริ่มร้อนขึ้นเรื่อยๆเริ่มร้อนขึ้นเรื่อยๆเดือนนี้ค่าไฟเยอะแน่เลยฮะเปิดปิดแอร์กันอยู่ <laughs> อากาศก็อย่างว่าครับถ้าใครปลูกต้นไม้ไว้ก็ดูแล ต้นไม้ให้ดีนะครับเดี๋ยวดินมันจะแห้งแล้วมันจะตายกันไป วันนี้เรามากับ อะไรอะ มากับหัวข้อข่าวก่อน ตอนเช้านี่ท่านผู้นำเรา ฉีดวัคซีนแล้วนะครับมีการฉีดวัคซีนกันแล้ว ถ้าเป็นผมไปฉีดก็เตรียมเตียงพยาบาลรอตรงนั้นเลยฮะเพราะผมจะแงบงา <laughs> คือเข็มไม่กลัวแต่เข็มเสียบเข้าไปเนี่ย แล้วแม่งเป็นวิงวิงไงไม่รู้ เป็นประจำเลย บริจาคเลือดก็เป็น บริจาคเลือดนี่ โอ้เป็นเยอะครับ เป็นเยอะเลยเดี๋ยวเล่าประสบการณ์การบริจาคเลือดให้ฟังแล้วกันนะครับ แต่ก่อนอื่นที่จะไปไหนเลยเนี่ย เรามากับมีดก่อนดีกว่าเนาะแล้วไอ้ประสบการณ์บริจาคเลือดที่มันจะต้องเอาเข็มเสียบเข้าไปหรือแม้กระทั่ง ไอ้ที่เขาไม่ตรวจ indicator กรุ๊ปเลือดอะไรคะกรุ๊ปโอครับไม่เชื่อกูอีกก็ต้องตรวจตลอด เป็นมึนๆเลย <laughs> แต่เข็มมันแบบติ๊บๆไง ยังพอได้แต่ถ้าไป บริจาคเลือดหรือฉีดยารับวัคซีนนี่ โอกาสเป็นลมถึง 90% เลยนะครับ ไม่รู้เป็นเหี้ยอะไร <laughs> วันนี้เรามากับมีดนะครับมีดอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับทางผู้ที่อยู่ทางบกสักเท่าไหร่แต่ว่า สินค้ามาส่งแล้วเอาวะหยิบติดมือมาแล้วกันมาถ่ายในวิดีโอกันดีกว่า เพราะมีดตัวนี้น่าจะเป็นซีรีส์เดียวเลยนะครับที่มันจะเป็นสแตนเลส304 หรือผมเรียกว่า 304 SS หรือ SUS 304 เป็นตัวเดียวเลยล่ะ ยี่ห้ออื่นไม่มีหรอกที่จะใช้สแตนเลสเบอร์นี้ในการมาผลิตใบมีด เต็มที่ก็ 420J2 เต็มที่ก็ 420J อะไรเงี้ย 420HC หาได้ง่ายตัวนี้หาไม่ง่ายลองฟังดูแล้วกันนะครับว่า เป็นมีดที่ใช้ในกิจกรรม Scuba Diving นะครับหรือมีดที่เราเอาไปใช้ในกิจกรรมดำน้ำนั่นเองอ้าวแล้วดำน้ำเอามีดไปเพื่ออะไรพี่ บางทีเราลงไปทำงานใต้น้ำ บางทีเราลงไปตัดอวนใต้น้ำ บางทีเราลงไป อาจจะไปทำงานงานวัดงานสเกล หลายอย่างเอาแค่เก็บขยะใต้น้ำก็แล้วกันเนาะ มีดเนี่ยก็เอาไว้ตัดเทนเจอเศษถุงเศษเชือกอวนเก่า ไม่ใช้มีดตัดก็กรรไกรตัด แต่มีดเนี่ยมันก็พกแล้วมันก็ดูเท่เนาะถ่ายรูปแล้วก็ดูดีแต่ส่วนตัวผมชอบกรรไกรมากกว่า มันทำงานได้ง่ายกว่าครับเอามีดไปรูดๆเอากรรไกรตัดเลย <laughs> ง่ายดีฮะ ง่ายมาก แต่เรามาอยู่ฝั่งมีดเนาะมันก็จะใส่อรรถประโยชน์เข้าไปด้วยไอ้มีดตัวเนี้ยมันก็จะมีที่เปิดขวดมาด้วยนะครับ เป็นใบกึ่งหยักเพราะงานหลักของมันคือตัดเชือกตัดเชือกตัดเชือกอวน ที่อยู่ใต้น้ำ แล้วก็ตรงปลายก็จะเป็นแบบเหมือนไขควงปากแบนพยายามยัดเครื่องมือเข้าไปแล้วก็มี gutter hook gutter hook นี่เอาไว้แบบเกี่ยวแล้วก็ดึงให้มันขาดเลยตัดชุบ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 อะไรอย่างงี้ ทำงานให้มันสะดวกขึ้น จริงๆมันมีอยู่3ขนาดนะครับเป็น2 เขาเรียก2 shape แต่ตอนนี้หยิบมา shape เดียว คือมันมีตัวที่มันใหญ่กว่านี้ด้วยตัวใหญ่สุดตัว large นะครับแต่ตอนนี้ของหมดอยู่ก็เลยมีแต่ตัว small และ micro ของตัวนี้ สิ่งที่น่าสนใจของมันก็คือ มันเป็น stainless 304 SS มันคืออะไรวะพี่ 304 S เคยได้ยินแต่ 420 แล้วก็ไปพวกแบบ 8CR 13 ตัวนี้คุณไม่ค่อยเจอที่เขามาทำมีดหรอกครับ เพราะว่ามันเป็น โลหะแผ่นที่ ส่วนใหญ่จะใช้เกี่ยวกับ งานที่ต้องการทนการกัดกร่อนเยอะๆครับใช้ในการบรรจุสารเคมี ทีนี้ล่ะพอมันเน้นการกัดกร่อนก็คือเอาไปใช้ในทะเลครับพอลงไปใช้ในทะเลเลยการขึ้นสนิมจะน้อยมากๆเลยครับเพราะเป็นกลุ่มที่ทนสนิมมากๆ แต่ชุบแข็งไม่ได้ครับ มันเป็น stainless austenitic อ่ะ ก่อนที่เราจะไปดูของในรายละเอียดของ material นะครับเรามาดูในตัวของฟังก์ชันของสินค้ามันก่อน ดูยังไงอะพี่ ดูอย่างนี้ อันดับแรกเลย คมมีดนะครับตั้งมุมองศามา bevel มาเนี่ยประมาณ45องศาคือมุมแม่งเหมือนขวานอะ คือเขาไม่ใช่มีดที่คมบางครับเป็นคมหนาที่ใช้ในการทำงานหนักเดี๋ยวผมจะลองเอามาตัดกระดาษดูนะครับ เนี่ยเวลาตัดกระดาษก็อัดลงไปเลยครับเนี่ย ดึงมาอย่างนี้เลย เพราะว่าอะไรจริงๆเราไม่ได้ไปตัดกระดาษแล้วก็คมเนี่ยไม่ได้ตั้งมาให้มันคมมากนะครับเผื่อมือเผื่ออะไรไปโดนเข้า มันก็จะทำงานอย่างนี้ตัวเต็มใบของมันอาจจะเป็นใบกึ่งหยักในส่วนของ serrate จะเยอะหน่อยนะครับ ไอ้ส่วนของปลายใบมันก็ไม่ได้คมแบบคมแป๊บไงอย่างที่บอกมุมมันไม่ได้บางมากมันเอาไว้ตัดเชือกครับผมลองทบกระดาษดูนะ2 3สัก3ทบครับ แล้วตัดเลยครับ อันนี้คือใช้แรงไม่ค่อยเยอะนะฮะตัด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 เข้าไปมันจะกินงานเข้าไปอย่างเงี้ยครับกินงานเข้าไปอย่างนี้ ทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้น แล้วก็การที่เราตั้งคมให้มันคมที่เข้ามาจากโรงงานเลยเนี่ยมันไม่ได้คมแบบคมแบบปริบเลยนะถ้าอยากคมปริบเลยนะ เอาไปปัดกับไอ้ หนังก็ได้อ่ะนี่ผมลองทดลองกับแม่เหล็กแรงสูงนะครับ นี่ไง ติดขึ้นมาบ้างนะครับแต่ว่าไม่ได้ติดเยอะ คือถามว่าแม่เหล็กดูดติดไหม ดูดติดบ้างนะฮะเป็น austenitic นะเนี่ยแต่ทีนี้คงจะมีคาร์บอนอยู่เยอะ ลองดูตัวเล็กดิ ตึบเห็นไหมติดแล้วแบบยกไม่ขึ้น เนี่ยติดก็ คือมีแรงยึดดึงพอสมควรแต่ถ้ามาเจอสไปเทโก้เรียบร้อยฮะ ติดหนึบมากครับ ติดหนึบมากๆเป็น martensitic ครับอันนี้เป็น austenitic นี่ก็ลองทดลองให้ดูนะครับว่า แม่เหล็กเอ๊ะ แม่เหล็กแท้มันต้องดูดไม่ติดบางกลุ่มฮะแม่เหล็กสแตนเลสบางกลุ่มก็ดูดติดนะครับ เรามาดูอีกวิดีโอคลิปหนึ่ง ที่ผมจะลองดูดตรงตูดมันดู แล้วมันดูดตรงตูดมันนะฮะ มันก็ขึ้นไม่เยอะนะครับเพราะว่าพื้นผิวสัมผัสมันน้อย ถ้าตรงคอก็ขึ้นอย่างนี้ ผมจะทำยังไงให้ดี ผมลองเขย่ามันดูนะฮะเขย่าแรงๆมันก็หลุดออกมา อันนี้ไม่ต้องเขย่าเลยฮะดู ลองดูสไปเดโก้มั้งครับเขย่าให้ตายก็ไม่หลุด <laughs> ไม่หลุดนะครับ นี่แหละครับความแตกต่างของมันที่ผมกำลังพยายามจะบอกให้หรือมีดเมยาโก้ 8CR13 ก็ไม่หลุดนะเขย่ายังไงก็ไม่หลุด คือติดหนึบเลยฮะ เป็นสแตนเลสเหมือนกันแต่ต่างกลุ่มกัน โอเคไหมครับ นี่คือกลุ่มสแตนเลสที่เพื่อนๆทวินหาโอ้สแตนเลสที่แม่เหล็กจะต้องดูดไม่ติดนะแต่ถ้ามาในมีดสแตนเลสที่มันดูดไม่ติดเนี่ย มันไม่ค่อยแข็งนะครับ ไอ้304 SS เนี่ยมันไม่ค่อยแข็งนะครับมันชุบแข็งไม่ได้ด้วยแต่ผมไม่ได้ test นะครับว่ามันแข็งกี่ Rockwell C หรือกี่ Vickers ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะ test ให้ดูนะครับ ทีนี้พอมันไม่แข็งแต่มันก็นำมาใช้งานได้ คำถามคือว่าแล้วผมจะเอาไปใช้ทำมีดได้ไหมทำได้ครับสแตนเลส304มีขายในบ้านเรา มีหลายขนาดเลย1มิล 1.5 2.3 3มิลมีเยอะครับหาได้เลยแล้วก็คุณเอาไปผลิตทำมีดก็ได้ แต่อาจจะเปลืองเครื่องมือนิดนึงเพราะว่ามันจะแข็งกว่าเหล็กแน่นอนนะ อาจจะเปลืองเครื่องมือนิดนึงแต่ก็ทำได้ครับสามารถเอามาทำมีดได้โดยที่เราไม่ต้องเอาไปชุบแข็งครับความแข็งมันก็พอตัว มันมีความแข็งอยู่ในตัวของมันอยู่ละ ไม่เลวนะใช้ได้เลยสำหรับกลุ่มคนที่อยากจะเอามีดสแตนเลส มาผลิตทำมีดสักเล่มหนึ่งมันเป็นวัสดุที่หาได้ในบ้านเราครับ ทีนี้กลับมาที่การใช้งานของมัน มันออกแบบมาเพื่อทนการกัดกร่อนนะครับ เช่นเราลงไปใช้ในทะเลเนี่ย คือทะเลมันเป็นน้ำเค็มอยู่แล้ว มันก็จะมากัดผิว มีดดำน้ำที่เป็นอย่างอื่นก็จะมี 420J 420J2 ก็มี ไทเทเนียมก็มีนะครับ ไทเทเนียมเนี่ยมันจะรับคมมันก็ไม่ค่อยคมอะมันแค่เหมือนมีอะไรแข็งๆเป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งลงไปใช้งานได้แต่ไทเทเนียมไม่ขึ้นสนิมแน่ครับมันเป็นกลุ่มอีกกลุ่มเลยฮะเหมือนเป็นกลุ่มของอลูมิเนียมอะ มันไม่ขึ้นสนิมแน่แล้วก็เป็นกลุ่มสแตนเลสเนี่ยก็จะมี304ก็มีแต่ไอ้ยี่ห้อนี้แหละ ที่แหวกๆแปลกๆออกมา ก็ใช้งานได้ดีนะครับใช้งานบนบกได้ไหม เปิดขวดได้คุณว่าใช้ได้ไหม <laughs> เราสามารถปาร์ตี้เบียร์กันได้นะครับเลยเราเอาอันนี้ไปที่เปิดขวด แกซื้อที่เปิดขวดสักอันนึงไม่แปลกนะก็เท่ๆดีถือซะว่าเป็นที่เปิดขวดที่เท่ๆมีซองเก็บให้ด้วยอ๋อ อรรถประโยชน์นะครับ ก็ดีนะติดตัวไปที่ไหน ก็ดูสวยๆดี ในเว็บของ Aqualung นะฮะมันจะเป็นเว็บของอุปกรณ์ดำน้ำ Aqualung ก็จะมีอุปกรณ์มากมาย นะครับที่ร้านผมก็มีจำหน่ายด้วยนะแต่เพื่อนๆที่อยู่ในนี้อาจจะไม่ใช่กลุ่มดำน้ำเพราะว่ากลุ่มดำน้ำผมจะทำไว้อีกก้อนหนึ่งเนาะก็หยิบมาให้ดูแล้วกันเรื่องคุณสมบัติของมีด ทีนี้เรามาดูในส่วนของ รายละเอียดของวัสดุกันบ้างครับ 304 Stainless Steel Plate หาซื้อได้ในบ้านเรานะครับ เรามาดูก่อนว่าไอ้304 Stainless เนี่ยมันคืออะไรมันคือ Stainless ที่มีคำจำกัดความของมันนะมันจะต้องมีส่วนผสมของโครเมียม 18-20% แม่งสูงพอกับพวก Elmax เลย และนิกเกิล 8% ถึง 10.5% นี่เป็นช่วงกว้างๆของมัน ยิ่งไอ้แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นพวกคาร์บอน ไอ้ตัวเมื่อกี้ ที่คุณเห็นเนี่ยมันน่าจะเกิดจาก ผลิตจากเหล็กกับสแตนเลสคนละแผ่นนะครับ ปกติแล้วเนี่ยสแตนเลส304ที่ผมทำงานด้วยเนี่ยมันจะแม่เหล็กดูด ติดน้อยมากนะครับก็เหมือนไอ้มีดเล่มเล็กนั่นอ่ะ คือนึกภาพออกไหมเหล็กแต่ละแผ่นเนี่ยคุณดูช่วงมันนะช่วงในการผลิตอ่ะเขาบอกว่าโครเมียม 18-20 เขาเอา คือแม่งมี gap swing อยู่ตรงนั้นแล้วก็นิกเกิลเขากำหนดว่า 8-10.5 ก็เอา โอเคไหมช่วงสวิงมันอยู่ตรงนั้นอ่ะ ทีนี้ล่ะพอมันมาผลิตมารีดมาเป็นเหล็กแผ่นนะครับ ก็เหมือนเดิมนะเหมือนคุณ blend อาหารมาฟืด แล้วคุณคลุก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 ถ้าคุณคลุกละเอียดมากๆรสชาติมันจะเหมือนกันทั้งจานถูกไหมเพราะ มันกระจายไปหมดแต่ถ้าคุณคลุกไม่ละเอียดมากเช่นกระบวนการคลุกของคุณมันก็ไม่ได้เรียกไม่ได้ purify มากก็แค่แบบใส่เพเนี้ยคนๆใช้ได้ละ เหมือนมาร์ตินี่เขย่าแต่ไม่ต้องคนเนี่ยเจมส์บอนด์เลย มาร์ตินี่ในแต่ละจุดรสชาติอาจจะไม่เหมือนกันต่างกันนิดหน่อย แต่ถ้าเป็น มาร์ตินี่เขย่าแล้วคนด้วยไม่ใช่เจมส์บอนด์แน่นอนเจมส์บอนด์ไม่แดกหลังๆเจมส์บอนด์มาแดกไฮเนเก้น <laughs> เจมส์บอนด์กินไฮเนเก้นละ มันก็จะเนียนกว่านะครับก็แต่ก็เขาก็เอาฮะไม่แปลกก็ถือว่าอยู่ใน range ของเขาเขาก็เอาเพราะฉะนั้น ในการที่มันแม่เหล็กดูดติดมากน้อยก็อาจจะไปอยู่ที่สัดส่วนของการ blend ตรงนี้แล้วครับแต่ก็ถ้ามันสัดส่วนลงตรงนี้เขาก็ ไม่ซีเรียสฮะก็ถือว่าโอเคใช้งานได้ ทีนี้มาเจาะรายละเอียดหน่อยนะครับถ้าเป็น 304 ธรรมดาช่วงมันก็จะกว้างหน่อยแต่ถ้าเมื่อไหร่ระบุเป็นเฮ้ย 304H นะ304H ก็จะมีเขาจะกำหนดเลยครับว่าคาร์บอนเนี่ยจะอยู่ 0.04 ถึง 0.1% เท่านั้นนะเอาตรงนี้นะ 304H แล้วถ้าเป็น 304LH เนี่ยมันจะบวกเหมือน high carbon นะคือเอา 304 เนี่ยมาเจาะละเอียดอีกทีหนึ่งคือเฮ้ยถ้า 304H เนี่ยคาร์บอนอยู่ 0.04 ถึง 0.1 แต่ถ้าเป็น 3.4 304L เนี่ยคาร์บอนต่ำก็คือคาร์บอนอยู่ที่ไม่เกินนะ 0.03% ก็จะมาควบคุมที่คาร์บอน ทีนี้ไอ้คาร์บอนมันก็จะมีผลของ strength tensile strength ของวัสดุ ถ้าคาร์บอนมันน้อย strength มันก็จะน้อยหน่อย ก็อาจจะมีการชดเชยในการเติมไนโตรเจนอะไรก็ว่าไป ก็คือ ลึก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 ลงไปอีกนะครับ พวกนี้ก็ใช้ในอุตสาหกรรมนะครับ มีดนี่เรียกว่าเป็นด่านแรกของอุตสาหกรรมเลย คือเอาเหี้ยอะไรมาทำก็ทำ <laughs> ทำได้คุณจะ 304H 304L ทำได้อยู่แล้วล่ะ ก็ขอให้มันเป็นสแตนเลสละกัน มันก็จะ ทนการกัดกร่อนได้อย่างตามวัตถุประสงค์ของมันนี่แหละครับ นี่ก็คือการที่ผมดึงมันออกมาให้ดูนะว่าเฮ้ยมันมีกลุ่มนี้ด้วยว่ะอยู่ในบ้านเรานี่แหละ กลุ่มสแตนเลสที่มัน แม่เหล็กดูดไม่ติดมันเป็นยังไงพี่มันเป็นอย่างเงี้ยครับ แล้วก็บางคนอาจจะเฮ้ยมันไม่ใช่สแตนเลสแท้แม่เหล็กมันดูดติดลืมความเชื่อนี้ไปได้นะครับ ผมแก้ความเชื่อด้วยความรู้ ผมเอาความรู้มาใส่ให้ มันมีสแตนเลส martensitic ที่คุณจะเจอส่วนใหญ่ในอุตสาหกรรมมีด เพราะว่ามันชุบแข็งได้ แล้วก็กลุ่มนอกจากนั้นเป็น austenitic คือแม่เหล็กดูดไม่ติดหรือตามเครื่องครัวต่างๆ ทีนี้ถ้าคุณลองไปดูเครื่องครัวมาดูเรื่องราคาไหม ไอ austenitic ที่แม่เหล็กดูดไม่ติดราคาจะแพงกว่า martensitic นะครับ เครื่องครัวที่มันใสๆมากๆสแตนเลสใสๆมากคุณลองถือแม่เหล็กเดินๆไปดู มันจะดูดไม่ค่อยติด มันจะดูดไม่ค่อยติด ที่ผมเห็นส่วนใหญ่นะ แต่ถ้าเป็นเครื่องครัวที่ราคาไม่แพงแบบราคาแบบถูกๆหน่อย มันจะขึ้นสนิมง่าย แม่เหล็กมันจะดูดติด มันจะเป็นสแตนเลสอีกเกรดหนึ่งสแตนเลสเกรด martensitic นั่นแหละ แล้วก็ทำให้มันบางหน่อย เพื่อลดต้นทุนมันถึงขายได้ในราคาที่ไม่แพงไง มันทำงานแบบนี้เว้ย นี่แหละของที่มันอยู่ในตลาดอ่ะ มันก็ออกแบบมาอย่างนี้ทำหน้าตาเหมือนกันเลย เหมือนบางทีคุณดูของในอินเทอร์เน็ตอ่ะ เหมือนกันเลย ดูด้วยตาทำไมสั่งมามันบางจังวะ เหมือนเสื้อผ้าที่เขียนในเน็ตทำไมมามันเหลืองน้อยจังวะ คุณก็ต้องทำใจนะครับ เพราะว่าคุณสั่งซื้อออนไลน์ มันจะมีการตกแต่งภาพหรือ fade สี เฉดสีของหน้าจอที่คุณดู หรือที่กล้องที่เขาถ่ายแล้วก็มาปรับอะไรก็คุณก็ต้องทำใจครับ นี่คือข้อเสียของออนไลน์นะครับ แต่ก็เลือกดูสินค้าได้ แต่เสน่ห์ในการมาเลือกซื้อ คุณก็จะเห็นสินค้าด้วย ได้จับได้น้ำหนักเหมือนไอ้ฉายแม็กไลท์ที่ผมเอามาให้ดูนะ น้ำหนักมันแบบ แม่งไฟฉายมันต้องอย่างนี้ดิวะ น้ำหนักมันดีอะแต่ถ้าดูในเน็ตนึกไม่ออกอะหน้าตามันก็คล้ายๆกันมันก็เหมือนไฟฉายอันละ80บาทเพราะว่า คล้ายๆกันแต่มันไม่คล้ายครับมันต่างกันที่เทคโนโลยี นี่คือถ้าเราสามารถ มาเลือกใช้มาอะไรได้เนี่ย มันก็จะดีมากเลยนะครับ โอเคไหม ทีนี้สำหรับคนที่ฟังผมและเป็นร้านค้านะ วันที่22มีนาเขาจะอนุมัติเงินไอ้ม33แล้วนะครับ เพื่อนๆเป็นร้านค้าไปสมัครที่กรุงไทยนะ แล้วก็เปิดพอร์ตรับช่องรับเงินไว้ของผมนี่ใช้ คนละครึ่งก็ได้นะครับเราชนะได้แล้วก็ม33เนี่ยเดี๋ยวก็มาเปิดแล้วก็ใช้ได้ครับ ไม่มีปัญหาก็ใครสนใจแวะเวียนก็มาใช้ที่ร้านได้นะ <laughs> ตอนนี้นะ ไม่รู้ล่ะใครจะมียังไง ก็ไปเอามาก่อนนะครับทีนี้ถ้าใครมากลัวเรื่องภาษีเรื่องพวกนี้เข้าหัวผมมาเพื่อนจะโทรมาปรึกษาเยอะมาก เฮ้ยมันเสียภาษีไหมวะเฮ้ยมันยังไงวะ ผมอธิบายให้ฟังงี้นะครับอันนี้เป็นเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในแต่ละวันนะผมก็เอามาเล่าให้ฟังเผื่อจะเป็นประโยชน์ เงินที่รัฐบาลเขาแจกลงมาให้เราเนี่ย คนที่ได้รับมาไม่ถือว่าเป็นรายรับโอเคไหมไม่ว่าคุณจะทำงานหรือคุณไม่ต้องไปแจ้งเลยคุณเป็นสมมติคุณเป็นพนักงาน คุณเป็นพนักงานอิสระคุณเป็นช่างเขียนแล้วกัน เขามีเงินมาเนี่ย มันไม่ถือเป็นรายได้ของคุณนะครับ แต่คุณรับมาแล้วเนี่ยแล้วคุณเอาไปใช้ในร้านค้าที่เขารับเงิน จากคุณ ทอดที่2อ่ะทอดที่1เด้งมาที่คุณทอดที่2คุณไปใช้ที่ร้านสมมติคุณไปใช้ที่ร้านผมปุ๊บ อันนั้นถือเป็นรายรับของกิจการนะครับ คุณจะต้องเอารายรับนั้นน่ะ ไป เสียภาษีของปี64โอเคไหมปี63ยื่นเสียภาษีได้ถึงเดือนมิถุนา ส่วนปี64ก็ ถ้าตามรูปตามก็คือมกรา ปี6เชี่ยงงไปหมดแล้ว <laughs> ปี65ปี65นะครับต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนทีนี้เสียภาษีร้ายแรงไหม ไม่ร้ายแรงอะไม่ร้ายแรงมันมี หัก 60% หักรายจ่ายหักเป็นรายจ่ายให้แบบเหมา แต่ไม่เกิน 100,000 บาท หักค่าใช้จ่ายส่วนตัวเดี๋ยววันหลังผมอธิบายว่าคือมันไม่ยากฮะคือคุณแค่คำนวณรายได้มาอย่าไปกลัวเรื่องเสียภาษีมันไม่กี่บาทครับ มันไม่กี่บาทถ้าคุณจะต้องเสียจริงๆเผลอๆคุณก็ไม่เสียด้วยคือถ้ารายได้คุณมันไม่ถึง 300,000 อ่ะคุณก็ไม่ถึงเกณฑ์ที่จะต้องเสียภาษีครับ รายได้หรือรายได้คือรายรับหักค่าใช้จ่ายนะฮะ รายรับหักค่าใช้จ่ายไม่ใช่รายรับมาก้อนๆนะมันมีค่าใช้จ่ายด้วยถ้าเป็นของบริษัทเนี่ยก็จะมีบิลรายรับรายจ่ายก็เป็นรายได้สุทธิรายได้สุทธิ ต้องไม่เกิน 300,000 บาทต่อปีหรือถ้าคุณเป็นคนทำงานเงินเดือน 25,000 บาทเนี่ย ปุ๊บ คูณ12เดือน คุณมีรายรับเข้ามา 300,000 หักโน่นหักนี่ หัก 100,000 นะครับที่เป็น ค่าใช้จ่าย ก็จะเหลืออยู่ 200,000 หัก อะไรอีก 60,000 หักค่าใช้จ่ายส่วนตัวอีก 60,000 ก็เหลือ 140,000 ก็ไม่เข้าเกณฑ์ครับเข้าเกณฑ์ก็คือ 151,001 บาทถึง 300,000 บาท ก็จะเริ่มเสียภาษีในเลเวลที่ 1 รู้สึกจะ 5% มั้งอันนี้ผมจำล้วนๆเลยนะฮะ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะครับว่ามันจะต้องเสียภาษีหรือยังไงเพียงแต่ว่าอย่ากลัวเพราะว่าคุณเพียงแค่ไม่เคยยื่นมาก่อนจริงๆแล้วทุกคนมีหน้าที่ในการเสียภาษีนะครับมีการนะแต่ก่อนนะไม่ต้องเสียถ้ารายได้ไม่ถึงเดี๋ยวนี้ก็คือยื่นแบบฟอร์มไปเลย ต่อให้รายได้ไม่ถึงก็ต้องยื่นแบบฟอร์มไปเพื่อให้ตีว่าคุณไม่ต้องเสียภาษีเขาก็จะปริ้นใบมาแสดงว่าคุณยื่นไปแล้วจบครับแค่นั้นเองง่ายมากใครไม่เคยทำมาปรึกษาผมได้นะครับปรึกษาฟรีๆเลยนะเพราะว่า มันทำไม่ยากครับผมจะอธิบายฟังได้ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากจะรู้ก็คอมเมนต์มาด้านล่างนะครับเผื่อผมก็จะพูดให้ฟังในคลิปอย่างนี้แหละวันนี้บังเอิญมีเพื่อนโทรมาถามผมก็เล่าให้มันฟังมึงไม่ต้องกลัวหรอกมึงไปยื่นจดเถอะ มึงไม่เคยเสียภาษีเลยมึงเสียวันแรกเลยนี่แหละ เพราะว่าโครงการของรัฐคุณอยู่ในระบบแล้วนะครับ เดี๋ยวรัฐก็จะมาทวงถาม พอชื่อคุณเข้าไปอยู่ในระบบพอถึงสิ้นปีคุณไม่เสียภาษีรัฐจะมาถามคุณก่อนเลยครับว่าทำไมคุณถึงไม่เสียแต่ถ้าคุณไปเสียแล้วเขาก็จะไม่ถามครับคุณก็จะไม่ใช่เป้า ทีนี้ถ้าคนมีไอ้พวกนี้แล้วหรือญาติพี่น้องคุณมีนะครับ ก็ลองคอมเมนต์มาถามผมได้นะฮะ ก็ยินดีให้คำปรึกษาแบบฟรีๆเลยนะครับ <laughs> ผมไม่ได้จบบัญชีนะฮะแต่ผมได้เพียงเปิดบริษัทแล้วทำหน้าที่ฝ่ายบัญชี เท่านั้นเองผมก็เลยต้องศึกษาเรื่องพวกนี้แล้วก็ยื่นของผมเองนะครับไม่มีปัญหาเผื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็แค่นี้ครับสวัสดีครับ